สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะเอาเมนูเค้กมาฝากกันอีกแล้วนะคะ กับคัพเค้กมะพร้าวซอสคีโตนะคะ ซึ่งสูตรนี้เพื่อนๆสามารถประยุกต์ทำขายได้นะคะ เดี๋ยวเราก่อนไปดูก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ใช้ไฟต่ำสุดนะคะในการทำนะคะ ค่อยๆคนนะคะ พอมันเดือดนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ต้องใส่ในส่วนของนะคะมะพร้าวลงไปค่ะ จะเห็นว่าเซนทรัลกัมนะคะทำให้ซอสมะพร้าวนะคะเริ่มนั่นแล้วนะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ใส่เนยลงไปค่ะในขั้นตอนนี้นะคะ คนเนยนะคะ ให้เข้ากันกับซอสมะพร้าวนะคะ คนด้วยความรวดเร็วนะคะ มันจะหนืดๆอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะให้เราใส่นะคะในส่วนของ มะพร้าวนะคะที่เตรียมไว้นะคะใส่ไปเลยค่ะ แค่นั้นเลยค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้ซอสครีมมะพร้าวนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะหลังเราจะกวนไส้เสร็จเนี่ยเราก็เอามาราดแต่งหน้าเค้กนะคะที่อบเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะตกแต่งด้วยค่ะหลังจากนั้นตกแต่งด้วยใบเตยนะคะเพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้คัพเค้กนะคะซอสมะพร้าวคีโตกันแล้วค่ะลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ทีมงาน raksukkapaap ก็หวังว่าคลิปนี้ของเราจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกสูตรดีๆกับเพื่อนคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี